อิน
ทีนี้ที่ได้สวัสดีครับ
intrend design สวัสดีครับ
อ่าคลิปนี้นะครับ อี พี ที่ สองร้อยแปดสิบห้า แล้วนะครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาดูอะไรครับงานของเรา
อ๋องานเชื่อมถังขยะครับผม
อ่าก็คืองานตัวนี้นะครับ
งานเชื่อมถังขยะครับ นี่ครับ
ดูแป๊บเดียวพออย่าไปดูนานเพราะว่างานยังไม่เสร็จมันไม่สวย อ่าเรานะครับวันนี้เราทำงานถัง
ประมาณสามสิบชุดครับ
อ่าเรา ครับ
นิ้วนิ้วครับ
อ่าเหล็กเป็นแบบชุบกันสนิมชุบกาวไนนะครับ
กาวไนครับ
อ่าทีนี้อ่าเรามาดูตัวนี้เลย ก็คือ แต่ธรรมดาแล้วก็เดี๋ยวมีเก็บรอยเชื่อมแล้วก็มี ติดตะกงตะแกรงติดอะคริลิกแล้วก็ทำสีทั่วๆไปนะครับแล้วก็ เวลาเราทำเนี่ยเราก็จะทำเป็นฝาขึ้นมาก่อนแบบนี้นะครับอ่าระวังล้มนะครับช่างกล้องอ่าอันนี้เป็นฝาโครงหลัง อันนี้เป็นโครงหน้าของเราอ่ะเพิ่ง <coughs> สั่งเขาเรียกว่า robot เข้ามานะครับหนึ่งตัวในการทำงานเพื่อนๆมาดูโร robot ของผมอ่าไปนี่ robot โอ้โหเอาแซวมันหน่อยดิ <laughs> อ้าว
โหวันนี้
เอ้ยมึงเสียบปลั๊กตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหเชื่อมไม่หยุดเลยตาย
มันหุ่นยนต์
ยังไงไหนเอากล้องดูดูหน้าจริงๆเหรอเป็นโร robot ของแท้อันนี้นำมาจะนำเข้าจากไหนเนี่ย
จากจีนครับผม
<laughs> เฮ้ยอันนี้เครื่องจีนแล้วเนี่ย
ก็จีนครับ
ประมาณนี้แหละเพื่อนกำลังทำงานอยู่ robot นำเข้ามาจากต่างประเทศแล้วกันอันนี้เชื่อมไม่มีวันพักเวลาเอ่อ เขาเรียกว่าพลังงานเขาหมดเขาจะมีเติมเติมของได้ <laughs> รุ่นนี้รุ่นนี้ก็จะใช้แบบ สารกัมมันตภาพรังสีของเขาโดยตัวโดยโดยตรงเลยคือเติมไปปุ๊บโอ้โหอานุภาพรุนแรงนะครับ อ่ามีเพื่อนๆเข้ามาดูยังในกลุ่ม โอเค ลองดูนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรงานถังขยะก็เริ่มทยอยออก เยอะอะไรก็ว่าไปโอเคคลิป นะครับ